นี่ค่ะ
นี่ปีใหม่ใช่ไหม
อ้าว นิวเยียไม่ได้เจอกันนานเลยนะ สบายดีหรือเปล่า
เมื่อก่อนฉันจำได้นี่ว่าเธอเป็นคนเรียนเก่ง แล้วทำไมมาเป็นแม่ค้าขายผักอยู่ในตลาดล่ะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยอุดหนุนเธอ ผักร้านเธอนี่มันไม่น่ากินเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไร ถือว่าฉันช่วยเพื่อนเก่าแล้วกัน แล้วเนี่ย ขายกำละเท่าไหร่หรอ
กำละสิบบาทอะถ้าเธออยากได้อันไหนเธอก็เลือกเอาได้เลยนะ
อ่ะ งั้นฉันเอานี่สองกำ
เอ๊ ได้ละยี่สิบบาท
ฉันให้หนึ่งร้อยบาทไม่ต้องทอน อุ๊ย พอดีว่าฉันทำเงินตกน่ะ แต่ถ้าเธออยากได้อ่ะ ก็คานเข่าเข้ามาสิ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ยอมรับความจริงหน่อย มันไม่มากเกินไปหรอก สำหรับคนชั้นต่ำแบบเธอ
ขอเรียกคนสัมภาษณ์คิวต่อไปนะคะ เชิญคุณนิวเยียร์ค่ะ
ปีใหม่ ทำไมเธอถึง
ไม่ต้องตกใจขนาดนั้นหรอก ก็เมื่อเช้าเธอไม่เปิดโอกาสให้ฉันพูดเลยนี่ มาค่ะฉันช่วย
ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้คุณฉันแย่แน่เลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันว่าคุณรีบไปล้างมือก่อนดีกว่านะคะ มีแต่ฝุ่นน่ะสกปรกแย่เลย
แต่ว่า
อ๋อ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวฉันเฝ้าร้านให้ ถ้ามีลูกค้ามาซื้อเนี่ย เดี๋ยวฉันขายให้ก่อนค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวฉันรีบกลับมาค่ะ
ก่อนที่เธอจะวิจารณ์หรือตัดสินคนอื่นน่ะ ฉันว่าเธอดูตัวเองก่อนไหม ไม่ใช่เอาความคิดของตัวเองเป็นหลัก แล้วมาพูดจาดูถูกคนอื่นเหมือนคนไม่มีสมอง
อ๋อ เรื่องเมื่อเช้ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดน่ะ ฉันขอโทษจริงๆด้วยนะ
ถ้าชีวิตเธอยังต้องดิ้นรนหางานทำอ่ะ ฉันว่าเธอก็ไม่ควรอวดรวยใหญ่โตกับใครนะ
ไหนๆเราก็คุยกันรู้เรื่องแล้ว และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ เราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน ฉันหวังว่าเธอจะรับฉันเข้าทำงานนะ
อยากได้งานเหรอ คานเขาเข้ามาสิ